ก็สวัสดีครับเพื่อนเช้านี้นะครับเขียวชอุ่มชุ่มฉ่ำกันเลยนะครับก็มาอัปเดตราคา บิตคอยน์ กันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนๆเช้านี้เนี่ยก็วันที่เก้านะครับวันศุกร์ เอ่อเก้าสิงหานะครับก็เป็นว่า เรามาดูทรงกราฟกันต่อนะครับเมื่อวานนี้นะ อันนี้นะ alert มันดังโอ้โห เรียกว่าปลุกผมตื่นมาตอนตีห้าเลยนะครับมาดูกันหน่อยสิ ปรากฏว่านะครับก็ตัว Bitcoin นะพุ่งขึ้นไปณตอนนี้นะครับตอนอัดคลิปเนี่ยหกโมงเช้านะครับ อยู่ที่ หกหมื่นสองพันห้าร้อย คือนายเนี่ยทำให้ ฉันเนี่ย เสียท่าไปเลยนะครับ <laughs> คือ คือคือผมคัดไปใช่ปะ เอ่อในวันนั้นที่คัดไปนะครับ ไปรับมาได้แถวแถวประมาณ ห้าหมื่น รับมาหน่อยหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ย แม่งกลับมาที่ราคาที่ผม เข้าไปนะ <laughs> กวนโอยมากนะครับเนี่ยนะอยู่ที่ หกหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับพร้อมกับแท่ง โคตรมหาเขียวนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับเทียบเคียงกับชุดไหนได้บ้างนะครับก็ ยังมองว่าขอเป็นแบบชุดนี้ได้ไหมนะครับเนี่ยนะเขียวๆชะอุ่มอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขอแดงๆหน่อยนะครับ ขอแดงๆครับมาสักแท่งสองแท่งนะครับ ผมจะเริ่มรับใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับภาพรวมเนี่ยก็เรียกว่าใน Time Frame Day นะครับก็เริ่มจะดูดีขึ้นมาแล้วนะครับก็มีแท่งเขียวแบบมหึมาเกิดขึ้นนะครับไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับอันนี้เมื่อวานมีประกาศตัวเลขอะไรหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับ อาร์ เอส ไอ นะครับ เบรก ตัว Trend Line ขึ้นมาแบบ เบรกแล้วอ่ะเออเนี่ยนะเพื่อนๆลองดูกันนะครับ ที่ตีไว้นะครับก็คือเบรกเส้นขึ้นมานะครับก็เป็นสัญญาณให้ซื้อได้หนึ่งไม้อีกนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูนะครับตอนที่มัน retracement หล่นกลับลงไปนะครับ ตัว ตัวนี้นะครับ Sto ก็อาจจะลงมานิดนึงมี divergence หรือเปล่า หรือเป็นแค่ convergence นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดให้ พิจารณารับอีกไม้หนึ่ง เอาเป็นว่าก็ค่อยๆดูกันไปนะครับ มันมีเขียวชูชันอันนี้นะครับมันอาจจะไม่ได้ ไม่ได้แบบ คือมันเหมือนเขียวนี้หรือเปล่านี่เพื่อนๆดูนะ เขียวแป๊ดนะครับนี่นะ ตามมาด้วยแดงแป๊ดนะครับก็ต้องคอยพิจารณาดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่คือถ้าพอมันเขียวขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นทรงว่าย่อลงมาก็พอจะรับได้แต่ว่าก็ค่อยๆรับแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็ยังมอง ถ้าเกิดมันเป็นเหมือนลูกนี้นะครับก็ตีเป็น trend line ขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งนะครับถ้าเกิด cross ขึ้นมาอีกเราก็จัดอีกสักดอกสองดอกนะครับ ก็เอาเป็นพอเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ลงมาลึกนะครับบางทีคลื่นที่ผมนับไปเนี่ยในชุดก่อนหน้าที่แบบว่า A B C D E เนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นอย่างนี้ไปนะครับ เนี่ย A A B เดี๋ยวนะ A B C X A B C อ่าประมาณนี้หรือจะเป็น ชุดนี้เป็น A นะครับชุดนี้เป็น A B C อ่ารวมเป็น B นะครับแล้วชุด ชุดนี้ลงมาคือคลื่น C นะครับวันก่อนเนี่ยก็ได้ทำการ ตีไปให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับว่าเป้าที่มันลงไปได้นะครับถ้าเกิดเรามองตรงนี้เป็นชุด A B C นะครับ A B C เฉยๆเลยนะครับ ก็ อย่างนี้นะครับปึ๊บ เป้าจะอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย กับ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ซึ่งมันก็ทะลักทะลักไปหน่อยนะครับไปอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน กว่าๆ สี่หมื่นเก้าพัน นั่นแหละนะครับ ก็ถือว่า เออถ้าลงเป็น correction A B C ชุดนี้จบแล้วไหมก็พอเป็นไปได้นะครับเป็นชุดที่แบบขึ้นมาตรงนี้ A B นะครับแล้วก็อาจจะมีคลื่น C นะครับยิงขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะก็อาจจะเป็นแนวนี้ก็เป็นไปได้อยู่นะครับ เราลองตีแบบเล่นๆไปก่อนนะครับ ชุดนี้นะอ่าถ้ามองว่า สี่หมื่นเก้าพัน คือจุดที่ลงมาจบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองตี retracement ชุดนี้ดูนะครับ อ่ะประมาณนี้นะ retracement ชุดนี้นะครับลงมาที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็ฟึดนะครับฟึดเลยนะเรียกว่า ฟึดหดคืนกลับไปนะครับใน time frame day นะครับ ถ้าเกิดมันไม่หลุด สี่หมื่นเก้าพัน อีกต่อไปแล้วนะครับก็ จะ มองเป็นเป้าบนๆนะครับ Bitcoin อู้ไปเป็นที่ แสนสองแสนสามนะครับหนึ่งมีประมาณ เก้าหมื่น ถึงแสนสามเป็นเบื้องต้นถ้าเป้าไกลก็ไปถึงหมื่นอ่าแสนแปดนะครับถ้าตีชุดนี้นะครับชุดนี้ถ้าเป็น C แบบ C มาตรฐานก็อยู่แสนหนึ่งนะครับ โดยทั่วๆไป ก็อาจจะออกทรงไหนไม่รู้แหละนะ คือจึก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 อ่านี้สายนักเทศสายรองก็จะคิดอย่างนี้นะครับก็ไม่แน่นะไม่แน่ไม่นอนนะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับก็ รอดูนะครับรอดูกันต่อไปนะครับว่า มันจะออกอีท่าไหนนะครับส่วนตัวผมนะครับก็ พอมันเป็นอย่างนี้นะครับก็ทยอยค่อยๆรับนะครับ กลัวจะมือแตกนะครับรอบที่แล้วมือแตกไปรอบหนึ่งนะครับถ้าขึ้นชุดนี้เนี่ยขึ้นมาแล้วมีย่อนะครับเดี๋ยวจะทยอยทยอยรับเข้าไปนะครับ โอเคอันนี้คือใน time frame day นะครับผมก็จะมองประมาณนี้นะครับเพื่อน เดี๋ยวลบทิ้งทั้งหมดก่อนนะครับ ลบหมดเลยแล้วกัน โอเค day วันนี้นี่คือดูดีนะครับ เมื่อวานเนี่ยคิดว่ามันน่าจะยูเทิร์นวกกลับไปนะครับ เดี๋ยวมาดูในชุดคลื่นย่อยกันนะครับ คลื่นย่อยเมื่อวานนะครับ ผม มองตรงเนี้ย ทั้งชุดเนี่ยขึ้นไปเป็นคลื่น A นะครับ แต่ตรงเนี้ยกลายเป็นคลื่น B เหรอทำไมมันเล็กจังนะครับ ตอนแรกคิดว่าพุ่งขึ้นไปเดี๋ยวมีหักหัวลงมาเดี๋ยวนี้ผมจะรับแถวๆต่ำกว่าต่ำกว่า หกหมื่น นะครับ ต่ำกว่า ห้าหมื่นห้าพัน แหละนะครับ ห้าหมื่น ต้นๆเนี่ย ผมอยากจะรับแถวๆนี้นะครับ มันไม่มาให้เลยนะ คือมันพุ่งขึ้นไปก่อนเลยนะครับ จะมองเป็นชุดอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดนับเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนี้ถ้าเกิดเป็น A A B C ตรงนี้จบนะครับ อ่า พอเป็นไปได้นะครับ ก็คือมองชุดขึ้นไป A เนี่ย เป็นแค่สไปค์นี้นะครับ เนี่ยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้เป็น A ลงมา A ขึ้นไป B นะครับ แล้วลงมา C ตรงนี้จบ B นะครับ ก็ตีออกมาเป็นชุดนี้นะครับ เป้าหมายตอนนี้นะครับ หกหมื่นสองพัน ไปถึงแล้วนะครับ โห ไปถึงแล้วเนี่ย เริ่มมี เริ่มมีทำทรงแบบ เอ๊ะ ฉันจะลงนะ นะครับ เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อื้อว่ะ พอเป็นไปได้นะ ถ้ามองว่าเป็นชุดแค่ correction เอ บี ซี ขึ้นมาจบแล้วนะครับ ก็ มองอย่างนี้ก็พอเป็นไปได้นะครับ แต่เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับว่ามันจะลูดลงมาหรือเปล่า อ่า ก็ตั้ง trend line ตรงนี้ไว้นะครับ อ่า ถ้า หลุด trend line เส้นนี้นะครับ ก็ เอ๊ะ ตุยๆแล้วนะแสดงว่า เอ บี ซี ชุดนี้จบแล้วนะครับ ลงมาอย่างนี้หรือเปล่า อ่า ก็อาจจะเป็นจังหวะให้เรา รับของก็ได้นะครับ อันนี้นะ ผมว่าก็มันก็ มันก็ต้องขึ้นขึ้นแรงอย่างเดียวไม่ได้นะครับ มันต้องมี หยุดหยุดบ้างแหละนะครับ อ่าอาจจะลงมาลงมาไม่ได้หลุดตรงฐานตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะกลายเป็น Sto ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ที่มันสามารถยืนได้เนี่ย ลูกคลื่นลูกนี้นะครับ มันเริ่ม อ่า มันยืนได้แล้วแหละนะครับ ทำ higher high นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอลงมาตอน over เอ่อ oversold นะครับ โอ้ตรงนี้เนี่ยลงมา oversold หนักมากเลยนะครับ ของตัว Sto นะครับ Stochastic อ่ะเนี่ยนะครับ ก็ถ้าเกิด หนึ่ง ชั่วโมงยืนได้เรื่อยๆนะครับ ก็เป็นย่อรับย่อรับไปนะครับ ถ้ามันไม่ได้เสียทรงหลุด trend line นะครับ เดี๋ยวตั้ง mark alert ตรงนี้ไว้เลยนะครับ แต่ถ้าหลุดนะ ก็ค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ โอเค เมื่อแท่งปิด อ่ะ เรียบร้อย นี่ก็เป็น strategy ของผมนะครับ พอดีรับมาไม่ได้เยอะนะ รับมาแถว ห้าหมื่น เนี่ย ได้มาหนึ่ง หนึ่งตอนนะครับ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะที่ผมรับมา ต่ำห้าหมื่นแหละ <laughs> ได้มานิดเดียวนะครับ แต่ตอนนี้เกือบเกือบ cover ที่เสียไปนะ ว่าประมาณว่าก็ใกล้เคียงนะครับ ผมถัวตรงนั้นนะ ถัวลงมาแล้วก็มาคัดนิดๆหน่อยๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ คือแทบจะ cover ไม่ถึง cover หรอกก็ยังขาดทุนอยู่แหละนะ ต้องนู่นอะไป เจ็ดหมื่นอะผมจะกลับมาคืนทุนที่เสียหายไปนะครับ อ่ะทีนี้นะครับมองใน สี่ ชั่วโมงก่อนนะ สี่ ชั่วโมง ตัวนี้ขึ้นไป overbought เรียบร้อยนะครับ แถมทำเป็นรูปก้นนะครับ รูปก้น <laughs> อย่างนี้นะ สองแง่งแล้วนะเพื่อน คือลงมาแล้วยึกหลอกนะ เป็นหนึ่งชั่วโมงเนี่ยยืนไหวนะครับ เนี่ย ก็อาจจะออกมองในทรงตรงนี้เปล่าวะอ่า ตุยตุยนะครับ แต่ว่าคลื่นชุดนี้ฮุกมากนะครับ ชุด เอ บี ซี ชุดเนี้ยอ่า ตอนก่อนจะจบนะครับ มันก็มีความแบบ หืม ตอนนี้ท่าเดียวเลยนะ เป็นอาจจะเป็น เอ บี ซี ชุด correction ของขาลงลงมาก็ได้นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งชะล่าใจว่า เฮ้ย มัน มันจะขึ้นไปอย่างเดียวนะครับ แต่ก็มีคนมาเตือนผมนะว่าไอ้ตรงเนี้ยบางทีมันอาจจะกลายเป็นพลิกเป็นขาขึ้นไปเลยก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นขาขึ้นไปได้ไหมเนี่ยก็เป็นไปได้เสมอนะครับ ผมก็ยังมองว่ามันจะขึ้นต่อได้แหละนะ แต่ว่า ตรงเนี้ยมันมันลงมาแรงเนาะ ก็คิดว่าตรงเนี้ยอาจจะเป็นแค่ retracement ขึ้นไปหรือเปล่า มันจะ confirm ก็นู่นแหละ มันมันเบรก นู่นเทรนข้างบนเลยนะครับ กลายเป็นว่าตรงเนี้ยกลายเป็นชุดชุดใหญ่เนี่ยมันเคลื่อนที่จบแล้วนะครับ พอเป็นว่าเดี๋ยว ย่อย่อรับแล้วกันนะครับ ก็เอาเป็นสูตรนี้แล้วกันนะครับ ย่อรับย่อรับนะครับ เดี๋ยวลองตี retracement ในขาที่มันลงมานะครับ ประมาณนี้เนาะ ขาที่มันลงมา อืม ตอนนี้นะครับก็อยู่ตรงแถวเป้า หกสิบเอ็ดจุดแปด ของขาที่มันลงมาแล้วนะครับ ก็เชื่อว่าเป็นด่านอันนึงนะครับ ด่านสำคัญนะครับที่คนจะมองว่า เอ้ย มัน มันน่าจะมี มีความแบบลง ถ้าเกิดคนมองลงเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นจุดที่จะมารับ short เพิ่มนะครับ ได้เติม short เติม short นะครับ แต่เดี๋ยวผมว่านะ อาจจะรอแท่งเทียนนะครับ แท่งเทียน แท่งแบบแดงแดงแดงแป๊ดอีกสักแท่งสองแท่งนะ ผมว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะมันจะเปลี่ยนทิศหรือเปล่านะครับ แท่งนี้เขียวใหญ่เหลือเกินนะครับ มองใน time frame day เนี่ย อืม เข้มจัดนะ อ่า ต้องมีต้องมีแท่งแดงมาคือมานะ มาหักล้างมันนะครับ หรือว่ามันอาจจะเขียว ลินลิน อ่า ขึ้นไปนะ ทีละนิดทีละหน่อยขึ้นไป แล้วก็อาจจะมีชะลูดลงมานะครับ ถ้าลงมา ก็จุดนี้นะครับ ผมจะย่อรับย่อรับบ้างแล้วนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ ก็ผมมองขึ้นนะ ผมก็จะต้องหาจังหวะที่ผมจะเข้าแบบ เฮ้ย ค่อนข้างปลอดภัยหน่อยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ตรงนี้ยังยังเสียวอยู่นะ ยังแหยงมือกลัวจะเป็นเนี่ยกลัวจะเป็นแบบแม่งหลอกอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยขึ้นไปป๊าบอุ้ยฉันกลับมาแล้ว แล้วก็ป๊าบหล่นลงมาแสกนะครับ ตัวนี้นะก็น่ากลัวเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองมาตีชุดนี้ดูดิว่าแบบไอตอนสมัยยุคนั้นนะครับ ที่มันเป็น เอ บี ซี ตรงเนี้ย มันแบบมีความโหดร้ายขนาดไหนนะครับ อันนี้ขึ้นไปแค่ ศูนย์จุดห้า นะครับเพื่อน อ่า อันนี้เป็น scenario ที่ผมคิดไว้เมื่อวานเนาะว่าเนี่ยมันขึ้นไปตรงเนี้ย ศูนย์จุดห้า แล้วมันก็ลงมานะครับ แต่อันนี้มันขึ้นทะลึ่งขึ้นไป ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด แล้วนะครับบางทีมันอาจจะย่อมาไม่ได้ลึกมากแล้วก็ได้นะครับเพื่อน อาจจะสมมติว่าขึ้นไป ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ก็เราก็มาตีรอตรง ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ในชุดขาลงลงมานี่แหละนะครับ เนี่ยนะ ก็ถ้าเกิดเราคิดว่า หกหมื่นสองพันห้าร้อย นะ มันขึ้นไปค่อนข้างที่จะจบแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เราก็มาตี retracement ชุดนี้นะครับ ยิงขึ้นไปเนาะ เนี่ยมันจะอยู่แถวแถว ห้าหมื่นห้า ห้าหมื่นสี่ อะไรโซนๆนี้แหละนะครับ ก็เป็นจุดรับที่ผมว่าก็ค่อนข้างปลอดภัยนะ คือ stop loss ตรงเนี้ยมันก็แบบคำนวณง่ายนะครับ เป็นแกปเสียหายได้เท่าไหร่อ่าว่ากันไปนะครับ แล้วก็มันยิงขึ้นไปนะครับ ตรงนี้นะก็อื่นๆนะครับ มีความอื่นแหละ เพราะว่ามันพุ่งแรงเหลือเกินนะครับ พุ่งแบบแทบจะขาดใจ มีคนนะครับเคยเล่าว่า เอ้ย ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะคล้ายๆกับชุดบูรันนะครับ ปี สองพัน ช่วงโควิดนะ อ่า สองพันยี่สิบ เออ ตรงนี้นะครับ เนี่ยมันดิบลงมานะครับ ดิบลงมาแรงปูดเลยนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นนะครับ คล้ายๆนะ มีความคล้ายนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาตี retracement ดูนะครับ เอามาแค่เทียบเคียงนะครับเพื่อน โอเค ตรงนี้นะครับ ก็แท่ง day มันไม่ได้เขียวใหญ่เหมือนรอบรอบนี้นะครับเพื่อน แล้วก็อาการการรูดเนี่ยคือมันรูดลงมา อันนี้มันรูดแรงเนาะ เพราะว่าราคามูลค่าตอนนั้นมันยังไม่ได้สูงมากเท่าตอนนี้นะครับ มันรูดนะครับ แปดพัน ลงมาเหลือ สามพัน นี่คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ คิดแบบคร่าวๆนะ คือ อื้อหือ ถ้าผมกดลองตรงนี้นะครับ ลองด้วย position สาม เอ็กซ์ นะครับ สาม เอ็กซ์ นะ สาม เอ็กซ์ เออ ไม่ใช่ สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้แตกนะเพื่อน เรียกว่า โอ้โห แค่ สาม เอ็กซ์ ยังแตกเลยนะ แบบอย่างโหดนะครับ อ่า ตอนนั้นถ้าในรอบที่แล้วนะครับ มันก็คืนกลับมาเนี่ยคือขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับ มันก็จะมีจังหวะให้รับนะครับ ก็คงต้องเล่น สมมุติว่ามันกลับมาเทสยอดบนใกล้ๆแล้วนะครับ ก็คงจะต้องย่อรับในส่วนที่เป็นสโตลงมา over oversold นะครับ ตัวนี้นะ เอ้ย ไม่ใช่ จะได้ราคาตรงนี้เลยนะครับ แปดหมื่น แปดหมื่นหกพัน นะครับอ่า ก็คือรับถ้าเกิดรับก็รับตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีมีเรื่อยๆนะครับ เนี่ยมันจะมี Sto Time Frame Day ให้เราทยอยรับเรื่อยๆได้อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้นะก็ต้องตีตีต่างว่าเราต้องอินนะว่าตัวเนี้ยมันจะไม่ลงมาหลุดโลแล้วนะครับ ค่อยๆรับใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย มีจังหวะอีกทีหนึ่งฮูนเลย ขึ้นไปไกลเลยวะเนี่ยตัวนี้นะครับ ตัวนี้คงไม่รับแล้วแหละนะ ก็คงรับได้แค่สองไม้นะครับสองไม้แถวๆนี้นะครับ สองสามไม้อ่ะ คงหมดนะ หมดท่าในการรับเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า เนี่ยตรงนี้ก็แถวหมื่นหนึ่งได้อีกไม้หนึ่งนะครับ นอกนั้นนะครับอดเลยนะ เพราะว่า ขึ้นเร็วขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลยนะ ขึ้นจาก หมื่นหนึ่งนะครับ ไปหกหมื่นเลยนะครับ วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เริ่มยาวแล้วเนาะคลิปนี้ก็โอ้ยี่สิบสามนาทีไปแล้วนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมเจอเขียวแท่งใหญ่วันนี้ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับไปแล้ว